ให้สามตัว แต่
แก่บ่ได้เด้อ
หาบเอาเงินลูก
หา
ฮึปัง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 
ว่าเลขออกบ่นั่งถาวเงินเลยเลขเล่า
แม่นบ่แม่
ได้ศูนย์หก
ศูนย์หกเลย
ตรงตรง
โอ
ไม่ตรงๆตัวเดียวเลยแหละ
้ ศูนย์หกตรงๆเลยตัวเดียว
นี่มึงก้อนกูได้แล้วนี่
โอ้มือก้อนนี่สามตัวตรงๆเลย
สามตัวตรงตรงกูให้เงินแสนแล้วนี่
โอ้สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หลักกิโลเฮียนนะคะเนาะวันนี้นะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะแต่เราจะมาลุ้นเนาะว่าโค้งสุดท้ายจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เนาะเราก็บังเอิญนะคะ มาเจอกับแม่ล่างนะคะ นะก็จะมาเนาะให้ตัวเลขนะคะ โค้งสุดท้ายเลขเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าจะให้ตัวไหนบ้างนะคะ
ทานเธอก็ไม่ลอยได้
ค่ะ งวดก่อนนี้ได้หกศูนย์เลยแมันบ่แม่
ได้ศูนย์หก
ศูนย์หกเลย
ตรงตรง
โอ้
ตรงตัวเดียวเลยแหละ
ศูนย์หกตรงๆเลยตัวเดียว
นี่มึงก้อนกูได้แล้วนี่
โอ้มือก้อนนี่สามตัวตรงๆเลย
สามตัวตรงตรงกูให้เงินแสนแล้วนี่
โอ้อันนี้ได้สาวน้อยบ่แม่
หื
หกสองแปดนี่ออกสาวน้อยแมันบ่
สองน้อยออกน้อยที่สอง
อ๋อค่ะ
ออกเงินที่สอง
น้อยปกติ
เป็นหยังคือได้สามตัวตรงเลยเห็นเอาใดคือได้
ว่ากูไปยังเนาะ
นั่งส่ง้
โอ ค่ะ
เลขน้อยบ่นั่นนะ
อืมสามตัวตรงเลย
นั่งน้ำพุ่มสถานหมองในทักษิณ
อืมเขาจะให้กูมาพี่กูว่ามันไกล
อ๋อ
ไหนครับนี่
แค่มาจากกระสิง
กาฬสินธุ์โอ้
เออตอบแม่ก็แล้ว
ยาคำนี้
นะครับ
ยาคำมี
อืม
อ๋อ
ย่าคำมี
ยาคำนี้ลูกอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ยาคำมี
มาจากกาฬสินธุ์ย่าคำ
วันนี้มาทำอะไรที่หลักกิโลครับ
ว่ากูก็ซื้อมาเอาสองตัวสามตัวตัวแล้วแล้วกูเคยมักนะ
โอ้ครับ
แค่เป็นร่างยาคำนี้
เป็นร่างของย่าคำมี
อ๋อเป็นแม่ล่าง ย่าคำมี
กูคือบ้ายังไปโซ่บอกมึงคือบ้าทายกูขักเถอะ
จากกาฬสินธุ์
อันนี้ย่ายมี่อันนี้ย่ายเขามี่มาเจอกันแล้วมัน
อ๋อ
เกิดมากูไม่เคยลงจังสี่จักเสือ
ค่ะ ค่ะ
มันสิพกหมดเนาะ
คำมีมาเจอกับยายมีที่หลักกิโลแล้วนะครับ
กูยังตั้งแต่อายุสามสิบพุ่นจนเท่าเดียวนี้เดียวนี้กูก็ใกล้สิบเจ็ดสิบแล้ว
โอ้
โอ้ดังตั้งแต่อายุสามสิบ
คุณยาย อ๋อคุณยายให้สถิติมานี่เขามาจากงวดละจ๊ะ
กูนับหลง
โอ้นับจนหลงพุ่นล่ะ
นับหลง
โอ้
กูนับหลงอีหลักกูนับ
ค่ะ
งวดงวดก่อน
ว่าได้กูนับหลง
อุ้ยมื้อนี้มาฮอดหลักกิโลขอให้ปังๆดัง
ก็ได้
งวดนี้มาฮอดหลักกิโลเนาะ
ๆเฮงๆ
แล้วมันติดฟังบ่ฟังแล้วกูขามเขตมาบอกไก่
โอ้โหขับเขต
อืม
อ่า
แล้วเพิ่งให้กูยังไว้หลายให้กูยังจะเก้างวดเนี่ยหรือว่ากันยัง
โอ
ครับผม
้ย
เก้างวดนะคะ
คันยาย
อืม
เก้างวด
ให้เก้างวดผมก็ถ่ายเก้างวดเลยนะครับ
อืมชายที่เลยเทพเจ้าเราเทวดาองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์มีคุณมิยามารดาคุณครูบาอาจารย์
เนาะ
ญาคำนี้มาจะฟังกันละสินหุ่นเยมาจะประเทศลาวหุ่นเย
โอ้
ลาวหัวลาวกับ เมืองกาฬสินธุ์ก็เป็นพี่น้องกันคือเก่า เป็นน้ำยิงใจเดียวกันคือเก่า อืม มางี้มาหยังล่ะมาหาข่อยเจ้าอยากได้หยังล่ะเท่าเอ้ยเท่าเอ้ยเจ้าจะมาจังสี่เจ้าอยากได้หยังย้ำข่อย ห่วย ก็อยากได้สองโตสามโตแล้ว หูจักบ่ล่ะ อืม
ขอไล่
คันหูจักก็บอกเยอะอืมคันสิตัวก็อย่าบอก ใครล่อให้ลูกให้เจ้าเขาเสียเงินก็อย่าบอก แต่เพราะนั้นบุญญาบารมีอืม ของทานที่อยู่นี่ละ ข้ามเขตมายามกันเยอะๆถึงนี่เงี้ยตอนเงี้ยหยังกันบ่
อืม เอาเบิ่ง
แต่เจ้ากับบ่มาเนาะเขาใหญ่ออกเขาตีตอนกันเนาะ
กี้กระจากอยู่บ่
อืมพ่อใหญ่เขาจี้ตอนเท่าคำนี้ สาวเล่าก็จะมางามคักแท้ อืม
ได้คำมีอยู่ประเทศลาวบ่
อืม
อืม
คอยก็อยู่ประเทศลาวคนเด็กเขาเฮ้ยคอยบ่อยากอยู่ใกล้เด้
เจ้าทำโก
คอยข้ามโขงมาเด้
เนาะ
อืม
มาหากันมายามกัน
คอยได้ยินซาว่าทั้งที่ซาห่างซามี เดี๋ยวนี้เป็นหยังจังเศร้าซา ซากับซาคือเก่าใช่ไหม เก่งกับเก่งคือเก่าใช่ไหม ให้ลูกหลานเขาได้โขงเขตนี่ให้มันได้ดังสะเทือนคือกองเสียงกองดังปึ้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 งคุณตัว ดังมากแล้วก็อย่าเงียบ ให้ดีขึ้นก็เก่า ให้ลั่นคล้องดังก็เก่า โอ้อยากได้คล้องฉันบอกอยากได้คล้องคล้องไอ้มุ้ง้มุ้งฉันบอกโอ้ยบ่อึดเดี๋ยวอยู่ประเทศเราเขาถืออึดคล้อง
โอ
ใครอยากได้ก็เสียเอามาให้ใครอยากได้คล้อง อืม
จังดังติ
เออมันจังดังมันจังสิดังขึ้นว่าสั่นแล้วว่า
อืม
เดี๋ยวนี้ค่อยเงียบ
เรื่องของเรื่องกองกันตัวจังสิดัง
อืมเดี๋ยวนี้ค่อยเงียบว่าสั่น
เออกันเขาสามตัวเนี่ยให้อีเต้าของ
อืมอยากได้ของเนาะ
โอ้อยากได้ของเด้อ
เนาะ เออ
อืม
ข้องกับกองเอาให้เลย
อืม
เราว่า
ดังสนั่นปั้นพื้นไปเลย
อยากได้ของ ดังมุ้ง มุ้งมุ้งว่าสั่นแล้วว่า อืม
อืม
อืม มาแขนหายแง่ว่าสั่นว่า
ครับ
คอยจังสิเก่งคือเก่าว่าสั่นว่าเด้
อ
เพิ่มฤทธิ์
อืมื
ม
เพิ่มดิแค่คอยแง่เดียวนี้คอยเงียบคักๆว่าสั่น
ค่ะ ค่ะ
ก่อน
ลูกหลานก็มามาเงียบมาเงียบจักกี้ว่าสั่นจ้องหน้ากูอยู่ว่าสั่นกูว่ามันหน้ากูสิมุนไปเบิด จักอีหยังอีหยังมาทายกูปั๊บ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 ว่าสั่นแล้วว่า อืม โอ้อยากได้ของจังมาสิอึดสิเอามาให้เด้ของ งางารับรองเลยงาสิเอามาให้ของยัง
เขาสามตัวมืออื่นก็มาจากกาฬสินธุ์
อืมเข่าสามตัวเยอะเขาว่าเขายังเกี่ยวของมาให้คันบ่เข่าบ่ได้เยอะของ
เอาชุดปลดหนี้เลยงบน้อย
นี่เหรอ
หืม
ค่ะ
เอาชุดปลดหนี้เลย
เอาปานนั้นบ่ลูก
ว้าย
แมน
เป็นหนี้ธกสอยู่สามล้านสี่ล้านอยู่เดี๋ยวนี้
หมดหนี้หมดสินกันเลย
เบื่ออยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ปลดหนี้เลยปลดหนี้
อืม เลขไงกูให้สามตัวเด้อ
ให้สามตัว
เลขห้าน้อยกูให้สองตัวเด้อ
อืม
มา
เฮ็ดเอา เอาปังๆเลยบอก
ครับ
ปังๆเลย ยิบบัตรซาซาบัดดื้อซาให้ซาดีดิ
สามตัวสองตัวเน้นๆไปเลยครับ
เนาะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเอา
ซาให้ซาดีเด้อ
นี่ม้วนเข้ามาล่างเลยเด้อให้ชีบ้านซาหามาเลือ
ตาจัน ตาเซ่
อืม
นิมนต์เข้าล่างแล้วนะคะ
ยายมี ซาให้ซาดี
อืม ซาใหญ่ซาดีซาห่าง
ซื้อแดงจึง
เชิญประทับ
จัง
เครื่องอยู่สามตัวหุ่นยังสิบ่ให้อยู่บ่
ร่าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามตัวเลี้ยงกันที่นี่เที่ยงที่นี่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้วยอยู่นี่ก็มีร่างอยู่เด้อร่างเข้ามาประกบอยู่เด้อ
ไผล่ะ
อีปุ่งปุ่งเลยนะ
ใส่ละที่ละ
ล่างไผ เออล่างก็ช่างเขาเถอะเขาก็มา
โอ้ไอ้น้องแต้วเนาะ
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อย
อืม มันเมื่อย
กูแล้วดึงเท่าคำนี้มาเถิน
มันเมื่อยตัวมันใส่แต่กุมารทองไหล กุมารทองกับผ้าเมื่อยตัวไปบ่ให้แม่มาเลย
มาแล้วท่าน
อืม กุมารทองผ้าเมื่อยอยากบ่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันเป็นผ้านี้ทั้งไง
ปูเด้เขา
เขาเห็นเป็นที่ปูเขาบัด
โอ้
ปูเขา
ปูฟอกกันตัว
来这个主管你啊主管我再来这啊这个喏，我再来这个喏，这这啊这喏，大陆啊这个喏，我再来这，再来这啊主管，ท่านอีตุก่อนมูจะ来这 คันบ่ถือบ่มายามเลยบ่มาเลยล่าง คันให้ถือล่างจังสิมา บ่มันเสียศักดิ์ศรี
ครับขอให้ถูกครับ
ให้ถือปังปัง
อืม
ปังก็ปังได้เงินได้คำปังบ่แม่นปังเสียเงินเด้อ
ฟังปลดหนี้กันเลยครับ
สุดปลดหนี้ยังว่า
กูต้องมาจ้างได้ที่ต่างที่กู
เจอปูพญานาคว่าซอยเลยมึง
เอ๊ะเขียนแล้วครับ
หึเขียนละ
อืมเอา อักขะเลขยันเด้อ เปิดเป็นเลขยันอย่าเขียนเป็นตัวถ้ำได้หรือบ่ได้ดิ
เจ็ด
เจ็ด
แก่บ่ได้ดิ
หก
หก ห้า
ห้า
เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
นี่ไง
อ๋อ อันนี้ใหญ่
หวยใหญ่นะคะเนาะหวย
รัฐบาลไทย
มีรัฐบาลไทยครับเมื่อกี้
เจ็ด หกห้า
หวยใหญ่เพิ่นว่า
เจ็ดเก้าห้า
เออ
มืออื่นเน้นๆเลยค่ะเจ็ดหกห้าตัดเด้อค่ะตัด
เน้นเน้นสามตัว
ข้างหน้าข้างหลัง
ลองไปตัด
สี่
ตัดเอา
กันดูนะคะ
ห้า
น้อย
โอ้
ฮะอันนี้น้อย
ของวันนี้ป่ะครับเนี่ย
นี่หน่อย
อืม
โอ
วันนี้
้
น้อย
ของวันนี้เลย
เอาน้อยวันนี้
โอ้
ห้าสี่
สี่ห้าห้าสี่
เอาสี่ห้าบ่
ปูก็เก่งห้าน้อยอยู่ตัว
ตอนตอนสาวคำนี้ก่อน
จะยูทูบ ก็ทำเอาจะจะเป็นมันจะเป็นไทยหรือจะเป็นนอยก็อยู่ตรงนั้นแหละ
อืม ตอนตอนสาวคำนี้ก่อนเด้อ
มันอยู่ตรงนั้นแหละพูดไปเลย
มากจะไก่เนาะทานเนาะมาจากประเทศลาวตัวนี้ โอ้มาหาหลักกิโลก็เป็นตัวละเนาะเท่าคำนี้
เออ
คือมาเล็กมากกว่าเท่าอืมคือมาเล็กมาก ลูกหลานเขาอยากให้ข่อยมามาหาเจ้า ข่อยก็ถามมาขับทางอยู่ มาเที่ยวรุ่นบ่ได้ถามดอกหูจักทางแล้ว บ่ได้ถามจักเม็ด
ปักหลักมาใส่สุรินทร์ด้วยเหรอ
อืม ให้สามตัว เจ็ด หก ห้า
โอ้
ห้า สามตัว
เจ็ด หกห้า
เลขน้อย
น้อย
สี่ห้า
สี่ห้า
สี่ห้าวันนี้เนาะ
อืมหาบเอาเงินลูก
หาบเอาเงินมาจ้ะ
หาบเอาเงินโลดค่ะตา
อืม
หาบเอาเงินโลดเด้อค่ะ
สาธุ
อืมอืม
หาบเอาเงินโลด
ส
อืม
สาธุครับ
าธุสาธุสาธุนะคะ
อืมอืม อืมอืม
เงิน
คันได้แล้วซื้อของมาให้ข่อยเด้อเฒ่าเด้อ
อ่า
บ่ยากจังเม็ดดอกของอย่าเพิ่งมาท่วงกันหลายๆให้มันออกซะก่อนเนี่ย
เล็กแล้วฉันไม่มีสัจจะ
คันออกมันสิมีหม่องอยู่บ่ล่ะเฒ่าเอ้ย
ไม่มีสัจจะเพิ่นบ่ให้อีกเด้
ข่อยก็สิบ่ดังขึ้นคือเก่าบ่
เอาตึมตึมเลย
ดังโลดดังโลด
อืม
อยากให้ดังเที่ยวนี้เป็น
อืมอืมอืม อืม
มันมันนั่นที่แรกมันก็ดังแห้งแล้ว ต่อมาก็แผ่ว
กินแม่มันจะมือนี่พี่ละไปเฒ่า
อืม
เอาแม่มันเลยเอามันเลือกเลย
มันรวบเลยติ
เอาเลือกเลย ดังจะมือนี่มาไป ให้มันได้ ได้ซะลูกหลานเอ้ย
อันนี้ตาได้มานี่ใจตาได้เนี่ย
ผู้ใดมาเนาะนี่ผู้ใดเนาะ
ตาอะไรมาเนาะตาจันหรือตาซีเนาะ
เออ ตาจันนี่ตาเต้เนาะ
บ่เอาเซ่ดอกบัวตาจัน
โอ้ตาจัน
โอ้ตาจัน
คันเซ่มันเซ่
มา เอาตาจันเนาะตาจันมานะทุกคน
เอาออกซะซื่อ
มันเซ่ลูกเอาตาจันน่ะ
คัดออกว่า
อืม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  แม่มันออกโลดมือนี่
เออเออ
<laughs> กูเสียหัวตีดินโลด
อืม
ออกมือนี่กูหัวตีดินเลยอืม อ้าวถึกปังปังถึกปัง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 
คร
อืม
ดู
ับ
สาธ
สาธุครับสาธ
ุสาธุสาธ
สาธุสา
ุ
ุ
ธุค่ะ คือปังปัง
ยาคำนี้นะคะ
ยายคำมี เนาะค่ะยายคำมี
เอาเขียนให้อีกแล้ว
นี่ร่างแม่ย่าคำมี
ของ
ค่ะ
แม่ย่า
ล่างแม่ยายคำมี
แม่ย่าคำมี
คำมี ครับ อืม กับยายมี
กับยายมี
เจ็ด
อยู่ที่
เจ็ด
หกห้า
นี่
หก
มาเจอกันแล้ววันนี้
สี่ห้าเจ็ดหกห้าสี่ห้า
ห้า
แม่ย่าคำมีมาจากประเทศลาว
สี่
ครับ
ห้า
เออ
เอา
อ่ายก
อ่า
ดังโลดมือนี่
ยกให้หน่อยครับคุณยาย
ปังเลยวันนี้
อายกให้
ยกให้หน่อยครับ
อืม
<coughs> นี่นะครับ
โชว์นะคะ
เจ็ดหกห้านะครับผม จะไปวันนี้เย็นนี้ก่อนก็ได้นะครับ
นะ เจ็ดหกห้า
หมวดมันมาเบิดละมือนี่
สี่ห้า
ครับ
โอ
หรือ้ไม่ก็
เอาโลดบอกว่ามันมามือเบิดมือนี่
มาหมดวันนี้
อืม
ทั้งสองตัวสามตัว
หมดวันนี้
เออ
โอ้
เอาโลด
เอารุ่นเนาะ
สาวน้อยบ่อยค่ะยาย
ไอ้แม่งออกจะน้อยเนี่ยพี่เดียว
โอ
ออก้มันแต่น้อยไปเลย
อืม
หอดเหล้ามืออื่นพร้อม
ไทยน้ำเนาะ
นี่
มืออื่นเลยเนาะ
อ่ะโอเคนะครับทุกคน
คือกูกับสีมาใหม่ตัวมืออื่นก็ได้
อ่า
เท่าเขามีบ่มามาสิได้
ร่างของ
ค่ะ
ยายคำมีนะครับ
โหถ้า ถ้าออกถ้าออกสาวน้อยมานี่มื้ออื่นก็สิมาขอลาวบ่ค่ะยาย
เดินทางมาที่ ศาลหลักกิโล
แม่น
อ๋
อาจารย์ตาเซ
เป็นข้อ
อ
ยายมีเนาะ
เผาเด้
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็ ปล่อยแล้ว
เอาให้แล้วนะเจ็ด หก
มีเท่านั้นบ่
ก็อย่าลืมเนาะเผื่อใครชอบนะครับผม
ห้าแล้วก็สี่ห้า นะคะอย่าลืมนะคะยาคำมีบอกว่าไปตำสาวน้อยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยสามตัวตรงๆนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้สติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่านเนาะเจ็ดหกห้าสี่ห้าเน้นๆนะคะ
โอเคครับขอบคุณ
เอากินเจ้ามือนี่นะ
ขอบคุณ เอาตั้งแต่วันนี้ไปเลย
อืมใครอยากก็กินบ่อยากแล้วก็แล้วไปบังบ่บังคับกันแนวมือนี่เจ้าตำรวจมาจับกูแล้วล่ะ
สาธุ สาธุ เป็นแนวทางค่ะคุณยาย สองปี
แม่น
กลับไปนี่ถูกทุกวันเลยใช่ไหมคะ
เออถูกทุกวัน
ไม่ว่าจะสาวน้อยสาวลาวตำไทย โอ้
กูตามมาตลอดแต่ว่าเขาบ่เคยมาทายหูกูจังซี่
โอ
ครับ
กู้กูดังแบบเงียบๆ
ครับผมนั่นแหละยังไงเดี๋ยวผมไปถึงบ้านอยู่
ค่ะ
จ้ะ
ถ้ากูว่าอยากดัง
โอ
อ๋อ
คัน้ดังกูสิบ่มีหม่องอยู่
ครับวันนี้ดังแน่ครับวันนี้
ค่ะ
อืม
ดังถูกทุกมื้อแต่ว่าบ่มี
ครับ
YouTube จังซี่
โอ
มึงถามลูกกู้เบิ่ง
ค่ะ
อันว่ามื้อนี้ว่าเลขออกบ่นั่งถาวเงินเลยเลขเล่า
โอ
ถือที่ละเจ็ดแสน้แปดแสนสามแสนถูกต้ลอด
โอ ค่ะ
แล้วจะเขาสิให้แม่ใส่ดอก
ค่ะ
ค่ามาค่าผู้กูก็บ่ได้โลภด้วยนะกูก็
ครับ
อันนี้ก็ล่างอัน
เอาแต่ค่ามาค่าผู้
ค่ะ
แม่ย่าอันนี้ก็ล่างปู
ครับ
อ๋
ครับอ๋อ
จ้ะ
ออันนี้ร่างแม่ย่าร่างปู่
ล่างปูฤาษี จ้ะอันนี้ก็ล่าง
อันนั้นร่างร่างปู่อะไรคะ
ปูฤาษีค่ะ
ปู่ฤาษีอืมอ่าคุณยายก็เป็นร่างอ่าแม่ย่าพญานาคเนาะ
จ้ะ ล่างล่างจ้ะ
อันนี้ร่างแม่ย่ายาย
จ้ะ ล่างแม่ย่า
คำมี
ย่าแม่ย่าทำนี่
เดี๋ยวมาให้ดอกเด้อ
ย่าคำมีนะคะมาจาก
ท้องก็ได้ อะ
ประเทศลาวนะคะล่าง
ล่างหลวงเกียก็ได้เพิ่นได้หลายล่าง
โอ
จ้ะ
้
จ้ะ
ญาติแม่คำมี
จ้ะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณมากๆครับผม
ร่างแม่คำมี
จ้ะ
ขอให้เฮง
นะคะ
จ้ะจ้ะ
ปังๆครับ
แม่ให้จัง
เฮงๆปัง
จ้ะปังปัง
สี่มาตลอด
จ้ะ
ๆค่ะ
แต่ว่าคนบ่เคยมาลงกูก็
ถูกตลอด
โอ
บ่เคยให้ลงอันนี้
้ค่ะ
ครั้งแรกเลยนี่
โอ้ค่ะ
แม่ให้มาตั้งแต่อายุสามสิบปีเดี๋ยวนี้แม่ก็สิเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ
แม่ให้มาตลอด
ค่ะ
คันว่าตักน้ำตักได้ใส่อูใส่แองไว้โลดแล้วลูกธนับเอาเงิน
อ้าว
มันก็ได้โลด
โอ้
มือมันเข่าสามโตกูบอกเลย
ค่ะ
มีเฮือนขายเฮือน
โอ้โฮ
มีงัวขายงัวกูว่ากูบอกขาย
อืมครับ
โอ้คุณย่าตลกนะคะ
ถูกหายปังๆนะคะงวดนี้ปังๆนะคะ
จ้า
ป
ปังๆ
เนาะ
ังๆเนาะเฮงๆนะคะ
ค่ะ